สวัสดีครับอยู่กับผม CopyGamer นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงทีวีมันมารบกวนอันนี้หรือเปล่า ก็ขอถ้ามีเสียงอะไรสักอย่างทีวี ก็ขออภัยด้วยครับน้องผมดูทีวีอยู่ อ่ะ มา อ่ะ ผมจะไปเล่น ทำไมมันไม่มีไอเทมวะช่วงนี้ ด่านอะไร อู้ เครื่องบิน ชอบ มา ผู้ชมมาแล้วเว้ย นี่กางเกง เอาดาบไปด้วย ผมว่าจะไม่มีไอ้ล่องหนนะ มีที ไม่เอาเหมือน part ก่อน ไม่ได้มาเล่นนานนะครับ เซิร์ฟนี้ก็ อุ๊ย เฮ้ย ตาย โอ้ย แล้วก่อนพวก เอ้ยยไปละ ไปลาไปแล้วครับคนหนึ่ง โอ้ย เอ้ย ไม่ต้อง มา ต้องไปตรงไหนล่ะ นี่สินะ โอ้ยจะตก โอ้จอ ไอเชี่ย อ๋อ เฮ้ยศัตรูอยู่ข้างหน้า ตาย เดี๋ยวแป๊บ ความโลภ มาเยือน ไม่โลกอะไป โอ้ข้างบนสินะ ตาย เสียง อุ้ย เอา ไม่ตาย นี่กากว่ะ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเอา เน็ตกากว่ะ เอาเดี๋ยว อะไรวะ กลับเลย กลับเลยโอ้ อะไรวะ ไปสโนว์บอล 3 2 1ชวบโอ้โห โอ้ยลืมอาหาร เฮ้ย ต้องไปจัดการหมอนั่นก่อน เอา มา <coughs> จัดการหมอนั่นให้ได้ เฮ้ยสตีฟโค มันยังไม่เห็นเราใช่ไหมเนี่ย อุ้ยเหี้ยมันโอ้มันไม่เห็น ได้ไงวะ อุ้ย โอ้ยเสียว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  สตีฟโค มึงจะหนีไปไหน เออเฮ้ย บอกผู้หญิง ตาย อ๋อ มันตายใช่ไหมเนี่ย อืม อืม โอ้ของดีเว้ย มันตกใจหมดเลยไอ้ผู้หญิงเดี๋ยวตีตาย มีใครตายหรือ มันเหลือรอดอีกไหมเนี่ย เหลือใครบ้างเนี่ยเหงาเนี่ย อยู่ในของพวกนั้นนะ เฮ้ยลาวาว โอ้โหหมวกไดมอนด์ นี่เจอละศัตรูคนหนึ่ง โอ้ผู้หญิง จ้ะ ไหนของมันวะ ไหนของมันวะ อยู่ไหนของพวกนั้นนะ ฮะ ไหนของมันวะ พอ อุ๊ยลืมไปเรามีขวาน <coughs> อืม โอ้ย เฮ้ย รอตั้งนานแล้วนะ เมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย รอตั้งนานแล้วนะเนี่ย เดี๋ยว ทำกิจกรรมด้วย โอ้เชียงแม่งอะ มันอาจจะอยู่แถวแถวนี้ก็ได้ มั้ง อยู่ไหนกันหมดฟ้า เนี่ยมาเล่นสกายวอล์กเนี่ยคนหาย หมดเลย ฆ่าตัวตายดีไหม กลัวมันชนะว่ะ จะเล่นดีไหมเนี่ย โอ้โหความกระตุกช่วย วอบ ฆ่าตัวตายดีไหมฆ่าตัวตายดีไหมฆ่าตัวตายดีไหม เอาจริงไหมเนี่ย โอ้ยฆ่าตัวตายดีกว่า เอ้า ชนะไหมวะ เอ้า อู้ชนะชนะอู้ชนะชนะ ชนะอยู่ชนะอยู่ โอ้ แค่นี้ก็ ชนะชุดแค่นี้ก็จบไปแล้วนะครับกับ Minecraft Skywars นะครับ เฮ้ย สรุปต้องฆ่าตัวตายสินะ มันจะจบนะครับ เจอ เออ อะไรอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกัน part หน้านะครับ สวัสดีครับ